เค okay, สบายดีบัทุกคนเนาะอ่าวันนี้ก็เื้อห้แนวคิดและการแนวทางในการลงทุนเนาะจากเปิดเทรดตัวนี้เนาะเพราะว่าหลายๆายคนก็สามารถประสบผลสํสเร็จและสร้างเงินสร้างคำสร้างทรัพย์สินให้ตัวเองได้เนาะและหลายๆคนก็สามารถสร้างได้เนาะวันนี้ก็เลยซีมาแบ่งปันเนาะความคิดและการชิคนิคที่อาจารย์น้ำใส้เนาะจนเกิดผลและสามารถสร้างเงินสร้างคาสร้างทรัพย์สินได้เนาะ อย่างที่หนึ่งะทุกคนนะอาจารย์เซว,ว,วร์าหลายๆคนที้ว่สามารถสร,ร้างกำไรได้นะหนึ่งเลยทุกคนบมมีวีไนซยซองมาทุกคนโลกนะซองอย่างนี้ส่วนใหญ่หลักๆเลยนะอาจารย์ชรริะโยกทุกอย่างนะอ่าแร้วอา่าทุกคนเคยคิดบ่ว่านะถ้าเฮายังประสบความสำเร็จแล้วเฮาเซ็นไปไหนนะหนึ่งอย่างทุกคนต้องมีคือเองินทินนะเงินทินที่จานวนหลายเพื่ออะไรเพื่อมาสร,รนนนน้างเงินจํานวนน้อยเนาะ โอเคอาจารย์ซึมไปยกตัวอย่างเนาะคืออาจารย์เองกขาบ,บริได้สร้างาเงินจํานวนหลายเท่าไหร่เนาะคืออาจารย์สร้างามือละห้าสิบเหรียญเนาะมือมือละประมาณล้านไปเนะรวนเนะาะอ่าถ้าว่าเ่าอยากสร้างเงินจํานวนนี้เนาะอาจารย์คืออาจารย์เอาเอาเงินมาอยู่สองร้อยเหรียญเนาะสองร้อยเหรียญเพื่อสร้างเงินจํานวนแค่ห้าสิบเหรียญเองบริได้ลายเนาะก็คือได้กำไรปุ๊บเนี่ยอาจารย์จะถอนทันทีเลยคือเงื่อนไขคืออาจารย์สร้างเ้องเส้าอีกต้องเส้านี่สองห้าเหรียญแล้ว ตอนแรกอีกสองห้าเหรียญอาจารย์ได้กำไรก็คือถอนเนาะอ่าถ้าว่าทุกคนเห็นแบบนี้ทุกคนจะสามารถมีเงินมีคำและก็สามารถสร้างทรัพย์สินได้เนาะทุกคนลองคิดเลยเบิร์หนึ่งเนาะก็คือค่าเชื้อเหรียญต่อมือมือหนึ่งเนาะเดือนหนึ่งทุกคนใช้ได้เท่าไหร่ปีหนึ่งทุกคนใช้ได้เท่าไหร่สองปีสามปีทุกคนใช้ได้เท่าไหร่เนาะถ้าว่าเฮายังมีความโลภเนาะก็คือเฮาเดินมาสองสามเหรียญเนาะเพื่ออยจะสร้างกำไรร้อยเหรียญพันเหรียญเนาะ มันค่อนข้างที่จะยากเนาะแต่บริไมค์เขาอาจะเห็นบ่ได้เนาะคนที่เห็นได้เนาะคมพูดต้องแน่นพอเนาะประสบการณ์ต้องพอสมควรเนาะฉะนั้นทุกคนเนาะถ้าว่าเราอยากเห็นได้นั่งนึงเลยประสบการณ์เราเนาะเราต้องศึกษาเขียนคู่จากคนที่ประสบความสบเร็จเนาะหวังว่าคลิปนี้จะให้บทเรียนและกการคิดสำหรับเปหลายคนที่ว่าบอสสามารถสร้างกำไรได้เนาะทุกคนเนาะขอบใจทุกคนที่ฟังคลิปนี้เนาะ